จิ้มแจ่วบีไปวัด รวนเลยนะครับ สวัสดีครับผมคนลำชีครับเดี๋ยวเช้าวันนี้ผมคนลำชีขอนำทุกท่านเข้าสู่ครัวคนลำชีเพื่อที่จะทำเมนูอาหารไปวัดง่ายๆไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับ นะครับในส่วนของมื้อนี้นะครับคนลำชีจะทำการ รวนเนื้อหมูนะครับ จิ้มแจ่วบีไปวัด รวนเลยนะครับ อันดับแรกลงน้ำมันไปแล้วนะครับผ่อนไฟลงนิดนึง หลังจากคนลำชีลงน้ำมันไปแล้วก็ เอาเนื้อหมูลงไปรวนเลยนะครับพี่น้อง เป็นลวกเนื้อหมู จำจุนะครับ เลือกลวกเนื้อหมูจำจุแก้วบีขมๆ ให้หลวงพ่อได้สัน <laughs> ได้ท่าน ให้หลวงพ่อได้ฉันภัตตาหารเช้าแซ่บๆหลวงพ่อก็คือเฮานี่แหละครับพี่น้องก็เป็นคนเฮานี่แหละเพิ่นก็ ที่กันแล้วเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดหยังไปเพิ่นก็ฉันเบิดล่ะ นะครับนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง รวนเป็นเนื้อเป็นเนื้อสันหมูนะครับ เป็นเนื้อสันหมู ที่นี่เขาดูว่าในส่วนของ ในส่วนของเงินที่นี่เขาดูว่าในส่วนของเขาจะมีน้ำมันนะครับเพราะว่าลงน้ำไปนิดนึงนะครับน้ำผสมน้ำมัน น้ำมันพืชนะครับนี่ลงไป เคล็ดลับรวนเนื้อนะครับพี่น้อง จะให้นุ่มนะครับอันดับแรกอะลงน้ำมันไป นิดน้อยนะครับประมาณช้อนหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับกระทะเดือดแล้วเขาก็เอาเนื้อลงไป เอาเนื้อหมูลงไปนะครับ หลังจากรวนเนื้อหมูเห็นว่าสุกนะครับห้ามเกือบสุกนะครับดีแล้วเขาก็ลงน้ำเปล่าลงไปนะครับเพื่อที่จะให้ในส่วนของน้ำ เปล่ากับน้ำมันนะครับไปทำปฏิกิริยานะครับปฏิกิริยา นะครับแล้วก็ทำให้ดูดซึมเข้าเนื้อที่เฮาหั่นนะครับ ให้เขามีความอ่อนแล้วก็มีความนุ่มไปในตัวนะครับพี่น้อง นะครับหลังจากนั้นผมคนลำชีก็ จะปรุงในส่วนของ ตัวนี้นะครับเครื่องปรุงบ่ต้องไปใส่อย่างไร นะครับพี่น้องเครื่องปรุงใส่ซีอิ๊วขาว สำเร็จนะครับพ่อ ความนัว นะครับตามด้วยในส่วนของผงนัวนะครับ ผงนัวลงไปคือผงชูรสนี่นะครับพี่น้องใส่ลงไปประมาณนี้ นะครับนี่คือการรวนเนื้อนะครับ การรวนเนื้อที่ว่า ให้เขามีความหอมความนุ่มละมุนลิ้น นะครับเวลา พระเพิ่นฉันเพิ่นก็จะโอ้เนื้อขึ้นนุ่มดีแท้โยม คนลำชีหรือว่าได้เนาะนี่ปรุงแค่นี้นะครับสรุปก็คือว่าก่อนเขาลวกจะรวนเนื้อนะครับเคล็ดลับที่จะรวนเนื้อบ่ให้เนื้อเหนียวนะครับอันดับแรก ลงน้ำมันไปประมาณครึ่งช้อน ครึ่งช้อนแกงนะครับหลังจากกระทะเดือดแล้วก็เติมในส่วนของเนื้อหมูลงไปนะครับ แล้วก็หลังจากที่ว่าเขารวนเนื้อ สุก ดีแล้วนะครับ หลังจากเขารวนเนื้อสุกได้แล้วเขาก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไป นิดนึงนะครับพอถ่วมกระทะ หลังจากนั้นก็ปรุงเครื่องนะครับรสดีเว้ยประมาณหลังจากนั้นก็ปรุงเครื่องนะครับผงชูรสแล้วก็ เอ่อ ในส่วนของซีอิ๊วขาวสำหรับพ่อนะครับโอเคปิดแก๊สสุกแล้วครับพี่น้องจะสังเกตหน้าตานะครับ การรวนเนื้อเห็นไหมครับ นี่ฮะประมาณนี้ หลังจากนั้นเขาก็ตักใส่ปิ่นโตไปเลยนะครับ พี่น้อง หลังจากนั้นผมคนที่ก็จะตักเนื้อที่รวนไว้เนี่ยใส่ปิ่นโตไปเลยนะครับ ใส่ปิ่นโตไปเลย นะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเค นี่ครับ ใส่ปิ่นโตไปเลย เรียบร้อยแล้วครับ หลวงพ่ออยู่รูปเดียว ง่ายๆ สบายนะครับ สำหรับการรวนเนื้อสับเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่เข้ามาทำน้ำจิ้มนะครับพี่น้อง ในส่วนของน้ำจิ้มคนน้ำชี่นะครับทำแล้วนะครับ คือเอาในส่วนของพริกป่นข้าวคั่วนะครับ ตามด้วยในส่วนของน้ำปลานะครับผงชูรส ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าคนลำชีบ่ใส่มะนาว นะครับบัดนี้คนลำชีก็จะใส่ตัวนี้เลยนะครับ คือตัวนี้ ดีวัวสำเร็จนะครับ บีวัวสำเร็จเหยาะลงไปนะครับให้ขมๆนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นก็ ชอบ ฉันขมเพื่อนนะครับนี่ใส่ลงไปเลยแล้วชิมมันก่อนว่าขมไป โอเค ขมแสบขมนัวแล้ว นี่ครับ พี่น้องหน้าตา แจ่วขม นะครับ นี่จะเป็นในส่วนของเนื้อที่คนขี้รวนแล้วนะครับ ผู้ละคนก็สิว่าหน่อยบ่หน่อยเด้อครับเด้อนะครับ นี่คือแจ่วแจ่วบีเอาลงไปนะครับหลวงพ่ออยู่รูปเดียวครับเอาละครับพี่น้องปไปครับสำหรับคลิปนี้ผมคนขี้ฝากไว้ที่สวัสดีก่อนก่อนจากการเขียนไข่เหมือนเดิมพี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยร่ำรวยถนากับมาพบกันไม่ได้คลิปต่อไปนะครับเนาะสวัสดีครับ